สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่วัดลาดกระบังครับนี่ก็คือ ท้าวเทศสุวรรณครับ ผู้ใหญ่ด้านทิศเหนือส่วนด้านขวาก็จะเป็น ท้าวพิปูปักเคเขาวิรูปักครับ ผู้ยิ่งใหญ่ทางทิศตะวันตกครับ ส่วนเข้ามาด้านในนะฮะก็มีพระพุทธรูป ล้อมครับผม เยอะครับน่าเข้ามากราบมาไหว้นะครับผม จะพาเดินเข้าชมในวัดนะครับผม นี่ก็คือศาล เจ้าแม่ตะเคียนทองครับผม มากราบไหว้ขอพรได้ครับผม ก่อนเข้าแล้วก็มาบูชานะครับ ดอกไม้ เพื่อกราบไหว้สักการะ ตามมาเลยครับผม คนก็จะมาเยอะอยู่ครับวันนี้ครับ ขั้นแรกครูก็จะถือเข้าไปข้างในก่อนแล้วก็ไปไหว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาขอ ด้านนอกนะครับผม คนก็มาขอพรเยอะมากครับวันนี้ครับผม มามาเคารพมาบูชากราบไหว้ครับผม เดี๋ยวครูหม่ำสาขาเมตตาเสดำก็ เข้าไปกราบไหว้บูชาก่อนนะครับ หลังจากเราขอพรหลวง พ่อขาวเสร็จแล้วครับ ก็จะมีการปิด เกลียวทอง นะครับผม ครูหม่ำก็จะ เข้าไปปิดเกลียวทอง ครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ อืม สาธุสาธุครับ หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อขาวเสร็จนะครับ ก็จะ มี น้ำเนิ้มกล้วย ทานฟรีครับ แล้วก็มีการทำบุญตามกำลังศรัทธากระเบื้องครับอยู่ด้านนี้ครับ พอเดินออกนิดหน่อยก็จะเป็นศาลาครับผมด้านนอก นี่ฮะ ก็มีกับคงกับข้าวแล้วก็มี แม่น้ำตัด บรรยากาศวันนี้ดีมากครับผม ส่วนด้านในก็จะมีวิธีทำบุญสังฆทานครับผม คนเยอะมากครับ